พิพิธภัณฑ์สถาน แห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะครับหรือ จังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับ ลพบุรีเนี่ยมา น่าจะเคยมาตอนเด็กๆโรงเรียนพามทัศนศึกษาจะไม่ผิดนะมาเนี่ยจำได้ว่ามาแถว ศาลพระการนี่แหละแล้วก็มาเล่นกับลิงอยู่รอบสองรอบ แล้วก็ตอนโตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยงานศพของแม่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นรอยต่ออ่ะ เราก็หาทางเดินทางกลับไม่ได้แล้วว่าตอนนี้ต่อให้ มีเงินยังไงก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่มีตั๋ว ก็เลยต้องรอให้มันผ่านช่วง ปีใหม่ไปก่อนนะครับ ก็ยังดีที่ได้ตั๋วรถไฟนะครับก็ เดี๋ยวก็มาผจญภัยอีก12 ชั่วโมงอ่ะ ลิงศาลพระการให้จับเหรอ มันก็คงไม่ให้จับหรอกครับ แต่มันก็คงถ้าเรามีอะไรให้มันก็คงวิ่งวิ่งไล่จับเราเองอ่ะอันนี้ไม่ต้องห่วง แล้วก็ระวังเรื่องอะไรอ่ะ ข้าวของด้วย ถ้ามันฉวยได้แล้วมันวิ่งหนีขึ้น ไปหาพวกมันก็จบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใน พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะครับ แวบ โอเค เข้าไปนะครับก็จะเป็นโอ้โหเป็นพื้นที่โอ้นะเป็น โอ้ยเป็นของเก่าหมดเลยอ่ะ สวัสดีครับ เดินเที่ยวทางไหนได้บ้างครับนะ
ได้ทั่วเลยครับ
ได้ทั่วมาเลยนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ โอ้นี่ทุกคนดู นี่ คือเป็นเดี๋ยวไม่อยากจะมั่วต้องขอไปอ่านประวัติ <laughs> เนี่ยจะมั่วเดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับเดี๋ยวสลับกล้องให้ทุกคนดู สมัยลพบุรีเมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงสถาปนาอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาปึ๊บ เมืองลพบุรีจะมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงของกรุงศรีโอเคพอสังเขปนะครับเพราะว่าอันนี้เราก็ไม่เก่งเรื่องประวัติศาสตร์ซะด้วย เราจะเป็นประวัติปราสาทนะครับของเรา มั่วตลอด เนี่ยเขาบอกคุณอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นเขตพระราชฐานแสดงว่าซากที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นวังนะเป็นวังเก่าแล้วก็ เขาบอกเขตพระราชฐานชั้นนอก นะครับโซนนี้พอเดินเข้าไปเนี่ยเป็น ชั้นในและชั้นกลางนะครับ นะตอนนี้จะเป็นรูปให้เห็นเลยว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างอ่ะไปครับไป ครับเที่ยวไปเรื่อยนะครับ ตรงด้านขวามือพอเดินเข้ามาจะเป็น สำนักงาน พิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาตินะครับ โอเค นี่ ถ้าใครอยากดูลิงตรงนี้บริเวณนี้น่าจะไม่มีนะน่าจะไม่มีนะครับ จะมีอยู่ตรง ศาลพระการกับ จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งที่เป็นปราสาทกับฝั่งที่เป็น ศาลพระการ ก็ ร่มรื่นดีนะครับ ตรงบริเวณนี้ร่มรื่นดี ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น นะเดี๋ยวจะความจริงตั้งใจจะ ไปไลฟ์ตรงจุดที่ศาลพระการเลยนะครับจะไปขอพรด้วย นะครับ เพราะว่า เมื่อตอน นานมาแล้วเป็น10 ปีนะครับมาไหว้อยู่ครั้งหนึ่งจำได้ นะครับทีนี้ไหนๆมาทั้งทีแล้วก็ เราก็ต้องมาหา เจ้าของบ้านเจ้าของเมืองเนาะเจ้าที่เจ้าทางแหละพูดง่ายๆเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับในการเดินทาง หรือในการ เป็นความรู้สึกเป็นการเริ่มต้นความรู้สึกที่ดีๆอ่ะในครั้งแรกของปี วันนี้สำคัญมากนะอย่าโกรธใครอย่าด่าใคร อย่าเคืองอย่างงอนใครเด็ดขาดนะครับ ใครทำอะไรให้ไม่พอใจก็ยิ้มเข้าไว้อย่างเดียว นะยิ้มอย่างเดียว <laughs> เพราะพรุ่งนี้ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยแอบเอาอะไรอะ ตะปูเรือใบไปโรยตรงแถวแถวที่มันจอดรถนะครับ แต่วันนี้ต้อง อะไรนิ่งๆ ต้องนิ่งๆแล้วก็ มันจะได้เริ่มต้นวันแรก นะครับเป็นการปักหมุด ก็นะใช้ภาษาว่าอะไรวะใช้ภาษาว่า ตั้งค่าความรู้สึก เหมือนปักหมุดเลยว่าเริ่มต้นวันแรกของปีแบบเนี้ย แล้วคงค่านี้ไว้ให้ได้ตลอดทั้งปีวันนี้พาน้องชายไป ออกรถมาทะเบียนนั่น <laughs> แหมถ้าออกก่อนเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย ก็แสดงว่า นี่แหละทรายฉันเรียกว่าทรายนะ มันคือ อะไรก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์บอกให้เรารู้ว่าความโชคดีมันอยู่รอบๆตัวเรา มันจะมาก่อนหน้ามันจะมาหลังอะไรก็ตามไม่ต้องไปสนใจมัน อย่างน้อยมันมาให้เรารู้อ่ะ โอ้ยทุกคนตรงนี้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ อลังการมากเลย อลังการจริง นี่ ดูนี่ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเลย สวัสดีพี่นุชด้วยนะครับสวัสดีพี่นุชนะครับ ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับขอบคุณของขวัญนะครับ ของขวัญที่ดีที่สุดเนาะคือของขวัญที่ เมื่อคืนเชื่อว่าหลายคนนอนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนหมอก็เหมือนกันนะ เป็นข้ามปีที่ แล้วแต่คนจะมองนะบางคนมองว่าอุ๊ยเหงาจังเลยอยู่บ้านคนเดียวน้อยใจอย่างเงี้ย แต่สำหรับหมอมันคือการโอ๊ยมันคืออะไรอ่ะ มันคือการเราผ่าน time machine เหมือนกับว่า เรากำลังทบทวนเนาะ ปีเก่า เพื่ออะไรอ่ะเพื่อตกผลึกแล้วก็เพื่อ เก็บเกี่ยวอ่ะทั้งดีและไม่ดี ทบทวนนั่นแหละ พอช่วงนี้เขามันนับ5 4 3 2 1อ่ะ มันเหมือนการนั่ง time machine แล้วมันคือ ผ่าน มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะเดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับ ขออนุญาตล้างหน้านิดนึง เพราะ ที่ลพบุรีตอน ที่หมออยู่อ่ะลมมันแรงนะอากาศไม่ได้อุณหภูมิไม่ได้ต่ำมาก แต่ว่าลมมันแรงมาก นะครับพอลมมันแรงมันทำให้อากาศเย็น ก็จะมีอาการเป็นหวัดเล็กน้อยนะครับหน้าอากาศเปลี่ยน ล้างหน้าชมซะเลย ใส่ด้านนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่าไหม เนาะดูหน้าสดชื่นดูหน้าใสดี เข้าใจแล้วว่าตรงนี้มันเป็นเขตวัง <coughs> ใครมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์อะ ลอง search Google ให้หมอดิ พญาโกษาเหล็กลอง search ตอนนี้เลยดูซิว่า มีไหม เนี่ยเห็นไหม ชอบมีสัญญาณอะไรแปลกๆหมอขออนุญาตวางก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะใส่แมส พญาโกษาธิบดีเหล็ก มีไหม อยู่ลพบุรีไหม เหมือนมีแว่วๆเข้ามาในหูไงเรื่องของเรื่อง พิพิธภัณฑ์มิวเซียมโอเคสวัสดีครับไหว้ด้านบนใช่ไหมครับ หรือตรงไหนครับ
ก็มีไหว้ข้างนอกค่ะ
ครับ
จะเป็นพระพุทธรูปนาคปกที่กลางสนามหญ้าข้างๆตึกเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ จุดที่หนึ่งแล้วจุดที่สองก็จะเป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตึกอิฐริมสุดเลย
ครับผมโอ้โหโอเค
ค่ะ แล้วจุดที่สามก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณตึกตรงกลางค่ะ
โอเคไปจะได้ไปได้ทั่วเลยใช่ไหมครับโอเคต้องทำยังไงบ้างครับต้อง
เดินขึ้นบันได ใช่ชั้นสองนะคะ เอาตาม ก็จะเป็นรับดอกไม้
แล้วบริจาคตามใช่ไหมครับ
แล้วแต่ค่ะ
โอเคได้
จิตศรัทธานะคะ
แล้วแต่สะดวก
ครับได้ครับ3 จุดนะครับ
จุดที่หนึ่งพระพุทธรูป
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นไหว้ดอกกุหลาบ
ปางนาคปกนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
กุหลาบนะครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บริจาคนะครับตู้
ของหนูใส่ S ค่ะ
แล้วพระพุทธรูปปางนาคปกนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
ได้ครับ ครับผม
เดินตามที่น้องตรงเสื้อสีชมพูไปเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวย้อนกลับไปอีกหน่อยนะ <coughs> อะไรอะ รู้ ก่อนนะแสงมันจ้ามองไม่เห็น ตัวหนังสือ รู้แต่ ขุนคงคลังแก้ว ที่เป็นผู้ดูแลทรัพย์ในคลังค่ะ ขุนคงคลังแก้วเนี่ยเนาะ พี่ครับถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ พญาโกษา เหล็ก
โกษาเหล็กครับ
อันนี้คือเกี่ยวข้องอะไรกับพระนารายณ์หรือเปล่าครับ
พระราช เจ้าพระยาโกษาเหล็กครับ จะเป็นขุนศึกครับ
ครับ
ขุนศึก ประจำพระองค์ครับ
คืออยู่ในยุคเดียวกันเนาะอยู่ด้วยกันนะเห็นไหม
อยู่ในยุคเลยครับเป็นขุนศึกประจำพระองค์เลย
เห็นไหมแสดงว่าแล้วเกี่ยวข้องกับอะไรนะเป็นขุนคลังแก้วอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ขุนคลังแก้ว
ใช่ไหมครับ
พญาโกใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมครับ
ครับจาโกเสกดูเรื่องคลังด้วย
โอ้นี่ใครอ่ะพี่แมทมีความรู้ขอบคุณมากมากพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับผม
เห็นไหม เห็นไหมโอเช่เลย หมายความว่าไงหมายความว่าไงไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะครับ <coughs> ว่า ทุกคนต้องเข้าใจว่าจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์อะ บ้านเนี้ย เมืองที่มันมีการมีประวัติศาสตร์ยาวนานเนาะมีการก่อสร้างมีการรบราฆ่าฟันมีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บรรพบุรุษบรรพกษัตริย์ มากมายอะไรเงี้ย เป็นเหมือนเป็นคลื่นสัญญาณนะที่ ยังอะไรยังอยู่ ต่อให้เวลาผ่านมากี่พันปีก็ตามคลื่นสัญญาณเหล่านี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ นะครับโดยเฉพาะเราเข้ามาที่พื้นที่เขานะครับ นะก็เป็นจุดที่ เรียกว่ายังคง ถ้าพูดง่ายถ้าภาษาทั่วไปคงความศักดิ์สิทธิ์ คงอำนาจบารมี ของบุรพมหากษัตริย์เอาไว้อะไรเงี้ยหรือบรรพบุรุษของเราเอาไว้ อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ อันนี้หูของคนคอรสอก็ไม่ค่อยเหมือน ชาวบ้านชาวช่องเขา มีทั้งมีจริงนะครับ โอเค โอ้ยชอบลานโล่งตรงนั้นจังเลย เราจะเดินลานโล่งนะเราจะถอดแมสแล้วพอเรารู้สึกอึดอัดนะฮะ เขาถ่ายรูปอยู่ ขออนุญาตนะครับ โอเค อึ๊บโอเค พอไม่มีใครเราจะถอดแมสนะรู้สึกอึดอัด ต้องอย่างนี้สิ เนี่ยหายใจโล่ง โอ้ย ตรงนี้โล่งมากเลยทุกคน ต้องไปอ่านก่อนว่าตรงนี้คืออะไร ให้ดูก่อน นี่ เราโล่งมากเลย โล่งมาก ขออ่านก่อนนะ พระที่นั่ง สุทธาสวรรค์สุทธาสวรรค์ที่ประทับและเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีพระ ประวัติ ขนาบข้างซ้ายและขวาด้านหลังคือพระตำหนักและที่พัก พระราชวังภายในอ๋อ เขาเล่าถึงทั้งหมด นะครับเขาเล่าถึงทั้งหมด หรือเฉพาะตรงนี้วะ น่าจะเป็นเฉพาะตรงนี้นะน่าจะเป็นตรงนี้บอกว่าเป็นที่ประทับและเสด็จสวรรคตของพระนารายณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีต้น แต่ไม่ผิดได้เป็นต้นกามปูโอ้โหต้นไม้ใหญ่มากทุกคน ขนลุก โอ้ยดูดิทุกคน เหมือนยืนอยู่ท่ามกลาง ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วต้นไม้ใหญ่มาก ดูดิ ดูดิ ก่อนนะเขาให้เราเดินเข้ามาได้ใช่ไหมเนี่ย ขอไปนั่ง นะครับ เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงลมไหมลมพัดตลอดเวลาแล้วก็แรงมากนะครับ อุณหภูมิไม่ได้ต่ำมากแต่ว่าลมแรงทำให้เหน็บอะ เหน็บหนาวหนาวเหน็บอะ ห้ามปีนโบราณสถานโอเคครับไม่ปีนครับ เย็นดีตรงเนี้ย โอ้โหต้นไม้ นี่แบบ ทรงแบบว่า พลังงานมากบริเวณนี้เป็นพระสถานชั้นในละ <laughs> เราเผลอเดินเข้ามานี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนคนโดนกุดหัวนะครับโดนตัดหัวแน่ๆ นะครับ เป็น โซนพื้นที่ของพระราชฐานชั้นในนะครับตัวนั้นเป็นชั้นกลางนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ คือความจริงตอนแรก ลังเลอยู่ว่า จะไลฟ์ดีหรือว่าจะถ่ายเป็นคลิปดีนะครับเพราะว่า ไลฟ์เนี่ยคุณภาพเอาไปตัดเป็นคลิปอะไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่ามันจะไม่เห็นทั้งหมด มันจะเห็นแต่หน้าคนพูดนี่แหละ แต่ถ้าตัดเป็นคลิปอะ มันก็จะไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ความคืออยาก ที่หายไปไม่ไลฟ์คือยุ่งด้วยเนาะ ยุ่งด้วยแล้วก็ ไว้อะไรด้วยแล้วก็ยุติตัวเอง ไม่อะไรไม่เฮฮา สักพักหนึ่งสักหว่างหนึ่งนะครับ นะครับออกทางไหนได้บ้างครับเนี่ย ทางนี้นะครับขอบคุณครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยมาไลฟ์ทีเดียวเลย นะครับ อันนี้ก็ ทิ้งเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับจะ4 โมงก็โอเคก็มีเวลาก็พูดคุยทักทายกันสวัสดีปีใหม่กันทุกคน นะครับ โอเค ให้ดูกว้างๆ ความจริงอ่ะวันก่อนที่ยังไม่สบายอ่ะ จะไปทุ่งทานตะวันละ กำลังจะไปแล้ว <laughs> พอตกเย็นมา เหมือนไข้ขึ้นเหมือนมันสั่นๆหนาวๆสั่นๆอ่ะ ก็เลยทรุดเลยคืนนั้นนะ ก็เลยไม่ได้ไป นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าแต่มันสวยจริงๆสวยมากแล้วมันมีวัดบนภูเขาอะที่ มองลงมาจะเห็นทุ่ง ดอกทานตะวันอ่ะที่มันเป็นพันๆไร่อ่ะ อยากได้วิวนั้นมาก เนี่ยบุญไม่ถึง <laughs> ไม่ใช่บุญไม่ถึงอ่ะแล้วถ้าคือวันนั้นขึ้นไปอาจจะอะไรอ่ะ สุด มองเท่งกลางระหว่างทางขึ้นอ่ะ เพราะเรากะเดินขึ้นไปไง จะมีพระองค์ใหญ่เลยอยู่บนภูเขา แล้วต้องขึ้นไปจากตีนเขาอีกอ่ะไปต่อนะครับ คือความจริงตอนแรก ลังเลอยู่ว่า จะไลฟ์ดีหรือว่าจะถ่ายเป็นคลิปดีนะครับเพราะว่า ไลฟ์เนี่ยคุณภาพเอาไปตัดเป็นคลิปอะไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่ามันจะไม่เห็นทั้งหมด มันจะเห็นแต่หน้าคนพูดนี่แหละ แต่ถ้าตัดเป็นคลิปอะ มันก็จะไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ความคืออยาก ที่หายไปไม่ไลฟ์คือยุ่งด้วยเนาะ ยุ่งด้วยแล้วก็ ไว้อะไรด้วยแล้วก็ยุติตัวเอง ไม่อะไรไม่เฮฮา สักพักหนึ่งสักหว่างหนึ่งนะครับ นะครับออกทางไหนได้บ้างครับเนี่ย ทางนี้นะครับขอบคุณครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยมาไลฟ์ทีเดียวเลย นะครับ อันนี้ก็ ทิ้งเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับจะ4 โมงก็โอเคก็มีเวลาก็พูดคุยทักทายกันสวัสดีปีใหม่กันทุกคน ความจริงอ่ะวันก่อนที่ยังไม่สบายอ่ะ จะไปทุ่งทานตะวันละ กำลังจะไปแล้ว <laughs> พอตกเย็นมา เหมือนไข้ขึ้นเหมือนมันสั่นๆหนาวๆสั่นๆอ่ะ ก็เลยทรุดเลยคืนนั้นนะ ก็เลยไม่ได้ไป นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าแต่มันสวยจริงๆสวยมากแล้วมันมีวัดบนภูเขาอะที่ มองลงมาจะเห็นทุ่ง ดอกทานตะวันอ่ะที่มันเป็นพันไร่อ่ะ อยากได้วิวนั้นมาก เนี่ยบุญไม่ถึง <laughs> ไม่ใช่บุญไม่ถึงอ่ะ แล้วถ้าคือวันนั้นขึ้นไปอาจจะอะไรอ่ะ สุด มองเท่งกลางระหว่างทางขึ้นอ่ะ เพราะเรากะเดินขึ้นไปไง จะมีพระองค์ใหญ่เลยอยู่บนภูเขา แล้วต้องขึ้นไปจากตีนเขาอีกอ่ะ อ้าวพี่แมทผมเจอแล้วครับ12ท้องพระคลังเดี๋ยวหาว่า เห็นไหม edition อีกแล้วนะครับทุกคนดูนะครับ บอกว่านี่เพิ่งมาครั้งแรกจริงนะทุกคน ไม่เคยมาในนี้จริงนะไม่เคยมาเลยแล้วก็ ดูนะ12ท้องพระคลัง สร้างในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตุ๊ดๆเป็นตึกแถว2ข้างยาวต่อกัน นะเป็นที่เก็บของและสินค้าหลวงก่อนที่จะส่งจำหน่าย สมเด็จนารายณ์ทรงโปรดให้เบิกผ้าจากพระคลังสุภรัตน์ ให้ข้าหลวงใส่บวชก่อนที่พระองค์สวรรคตเป็นคลังผ้า12ท้องพระคลัง เห็นไหม เกี่ยวกันไหมเนี่ย เห็นไหมก็ท้องพระคลัง แต่ผมอยากรู้ว่าพระคลังแกล้ก็คืออะไรนะท่านที่เราชื่ออะไร ท่านอะไรนะครับท่านพญาโกษาเนี่ยใช่ไหม ท่านเกี่ยวข้องกับการ ดูแลไหม ใช่ไหมล่ะไม่รู้นะผมไม่รู้นะ เห็นไหมครับนี่มั่วอยู่นะครับมั่วอยู่นะ แต่นี้ก็ให้ทุกคนดูว่าเป็น แน่นอนแหละเพราะว่าวังอะเนาะก็ต้องมีจุดที่เป็น คลังอะ คลังเบิกจ่าย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะครับแต่จุดที่ใครที่มีอำนาจเหมือนอะไรอะเป็น ถ้าสมัยนี้เขาเรียกรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังไหมในการเบิกจ่ายอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆจุดที่มันมีพลังงานของขุมทรัพย์อะ แม้ตัวขุมทรัพย์จะไม่อยู่แล้วอะ จุดนั้นมันก็เป็นจุดที่ มีพลังงานหลงเหลืออยู่ นะครับนี่ความเชื่อนะความเชื่อนะ นี่ใครที่มาได้มาสัมผัสใครที่ได้มาดูดซับซึมซับไปก็ ก็จะได้รับเลเวลนั้นไปทันทีหรือเปล่า <laughs> เป็นคำถามนะครับ ครับ โอเค เราก็จะพยายามเอามือมาแตะ <laughs> สัมผัสนะครับเพื่อดูดซับซึมซับ เอาไปนะครับ โอเคไม่มีแล้วละเราไปต่อกันที่จุดที่ตื่นเต้นที่สุด <laughs> ของการเดินไลฟ์แบบนี้นะ ก็คือจุดที่ เขาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อพระกาฬกันนะครับ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นะครับที่ชาวลพบุรี และหรือนะครับชาวไทยเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาจากวันนี้ก็ต้อง มากราบขอพรนะครับเจ้าพ่อพระกาฬในประวัติไม่รู้นะครับไม่เคยอ่านนะครับ แต่น่าจะเป็นแนว ทหารไหมนะครับ ดูจาก พลังงานแล้วน่าจะเป็นเรื่องของการปกป้อง ปกปักรักษา นะครับ